คลิปนี้แนะนำกันกับ Smart Watch ที่เหมาะกับคนรักสุขภาพและการออกกำลังกายครับ ต้องบอกว่าตัวนี้น้ำหนักเบามากนะครับ น้ำหนักเพียง 35.6 กรัมเท่านั้น แถมมากับแบตเตอรี่ที่อึดนะครับ ใช้งานได้ยาวนานถึง 2 อาทิตย์ กับราคาที่น่าคบหาแบบสุดๆเลยนะฮะ กับ Huawei Watch GT 3 SE ตัวนี้ครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยและกันเป็นกำลังใจให้คิวด้วยนะครับ นี่คือ Huawei Watch GT 3 SE นาฬิกาที่เหมาะกับคนรักสุขภาพและการออกกำลังกายที่ไม่ต้องการจ่ายเกิน 10,000 บาทครับ แต่ว่าได้ฟังก์ชันความสามารถต่างๆ เหมือนกับ Huawei Watch ตัวพรีเมียมของ Huawei เลยครับ และตัวนี้ครับต้องบอกว่าดีตรงที่สามารถใช้ได้ทั้งสมาร์ทโฟน Android แล้วก็ iOS ด้วยนะครับ ผ่านการเชื่อมต่อบลูทูธใช้ควบคู่กับแอป Huawei Health ตัวนี้ต้องบอกว่าตัวเครื่องเป็นโพลิเมอร์ที่แข็งแรงประกอบมาอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบาด้วย 35.6 กรัมเท่านั้น เรียกว่าถ้าใส่แล้วไม่เป็นภาระกับแขนแน่นอน มาพร้อมกับสายซิลิโคนนะครับ ที่เรียกว่าเหมาะกับการใส่ออกกำลังกาย รวมไปถึงเหมาะกับการใส่ไปในทุกสถานการณ์ด้วย หน้าตาดูดีมากเลยนะครับ กับการออกแบบแบบ Open Cut ครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากรถสปอร์ตตัวเครื่องบางเพียง 11 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีให้เลือก 2 สีนะครับ สีที่ผมใช้คือ Graphite Black ครับ อีกหนึ่งสีคือ Wilderness Green หน้าจอนี่เขาใช้เป็น AMOLED นะครับ แล้วก็มีขนาดใหญ่อยู่ที่ 1.43 นิ้วครับ ต้องบอกว่าใหญ่กำลังดีเลยนะครับ คือไม่ได้ใหญ่ไปแล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนั่นเองครับ ความละเอียดก็ให้มาอยู่ที่ 466 x 466 326 ppi นะครับ ดูข้อมูลต่างๆได้คมชัดครับ แล้วก็จากการใช้งานเนี่ยผมเอาไปทดสอบการใช้ในกลางแจ้งที่มีแดดแรงๆเนี่ยต้องบอกว่ายังคงมองเห็นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าทำมาได้อย่างยอดเยี่ยม และในส่วนของกระจกเองก็แข็งแรงทนทานนะครับด้วย Gorilla Glass นั่นเองครับ ใครที่เป็นสายลุยก็สบายใจได้นะครับ เขามีเรทการกันน้ำกันฝุ่นที่ IP68 แล้วก็ 5 ATM ด้วยครับสำหรับใครที่เป็นสายออกกำลังกายวิ่ง outdoor นะครับเขามีระบบดาวเทียมแบบครบครันเลยครับ มีเยอะเลยตามนี้เลยครับ แถมเขายังมีระบบป้องกันการรบกวนสัญญาณนะครับทำให้เราสามารถระบุตำแหน่งกลางแจ้งของเราได้อย่างแม่นยำสุดๆ อย่างการออกกำลังกาย outdoor นะครับ อย่างเช่นการเดินหรือการวิ่งเนี่ย คุณสามารถใช้ฟังก์ชัน GPS นะครับ ซึ่งเขาก็จะบอกเส้นทางที่เราเดินไปนะฮะ อาจจะไม่เห็นแมปแต่ว่าเห็นเส้นทางที่เราเดินนะครับ แล้วคุณสามารถ track route back กลับไปที่จุดเริ่มต้นได้ด้วยนะครับ อันนี้เผื่อใครที่ไปเดินป่านะฮะ ก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ คร่าวๆนะครับในการกลับไปที่จุดเริ่มต้นได้ครับอาจจะไม่ได้แม่นยำ 100% ขนาดนั้น พูดถึงโหมดกีฬาที่มี100กว่าโหมดที่ผมพูดไปนะครับสามารถเข้าโหมดกีฬาได้อย่างรวดเร็วโดยการกดปุ่มขวาล่างนี้นะครับ ก็จะเข้าสู่โหมดกีฬาเลย ซึ่งก็จะเป็นกีฬา basic ที่เขาเซตมาให้ก่อนนะครับหน้าแรกๆ อย่างเช่นการวิ่ง Indoor Outdoor นะครับทั่วๆไปฮะแต่ถ้าคุณอยากจะเพิ่มกีฬาอีกนะครับ มีอีกหลายโหมดเลยก็เข้าไปที่ตรงนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ Custom ครับ แล้วก็เลือกเครื่องหมายบวกนั่นเองครับคราวนี้แหละคุณก็จะเลือกได้รวมๆแล้วอย่างที่บอกก็คือ 100 กว่าโหมดกีฬาเลยเยอะมากๆครับ อย่างผมไปทดสอบการออกกำลังกายเล่นเวทมานะครับ เขาก็จะมีเวลาบอกนะฮะว่าเล่นไปกี่นาทีแล้วนะครับ heart rate ของเราอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ burn ไปแล้วเท่าไหร่นะครับ กี่แคลอรี่นั่นเองครับ ซึ่งทุกๆ 10 นาทีก็จะมีการแจ้งเตือนนะฮะว่าเล่นไปแล้ว 10 นาที เล่นไปแล้ว 20 นาที อัตราการเต้นหัวใจอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็จะมีการบอกอัตราการเต้นของหัวใจของคุณว่าอยู่ใน rate ไหนนะครับ อย่างเช่นสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็น aerobic เลยนะครับ หัวใจเต้นเร็วนะฮะ แล้วบาร์เป็นสีเขียวก็อยู่ที่ fat burning นะครับ ก็กำลังเผาผลาญไขมันอยู่นั่นเอง และในส่วนของสีฟ้าก็จะเป็น warm up ก็คือการออกกำลังกายแบบเริ่มเริ่มอยู่ ยังหัวใจยังเต้นไม่แรงมากครับ เมื่อเล่นเสร็จเนี่ยเขาก็จะสรุปผลมาให้เราดูนะครับว่าตลอดเวลาการเล่นนั้นหัวใจของเราเต้นเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ระหว่างการเล่นเนี่ยอย่างของผมเล่นไป 1 ชั่วโมงเนี่ยอัตราการเต้นของหัวใจอยู่ในโซนไหนบ้าง รวมไปถึง recovery time นะครับ ว่าต้องพักสักกี่ชั่วโมง คุณถึงจะออกกำลังกายได้อีกสักครั้งหนึ่ง อย่างของผมนี่เล่นเวทไปเขาบอกให้พัก 3 ชั่วโมงก็จะกลับมาออกกำลังกายได้อีกสักรอบหนึ่ง กีฬาไปแล้วนะครับ มาดูฟังก์ชันสุขภาพพื้นฐานกันบ้างนะครับ เข้าสู่เมนูก็ง่ายๆ กดปุ่มขวาบนนั่นเองนะครับ ปึ๊กก็จะเข้ามาสู่หน้าของเมนูต่างๆนะครับฟังก์ชันพื้นฐานของด้านสุขภาพเนี่ยอย่างเรื่องของการวัดอัตราการเต้นของหัวใจก็มีให้นะครับ อันนี้วัดได้เรียลไทม์ 24 ชั่วโมงด้วย รวมไปถึงสามารถตั้งแจ้งเตือนนะครับ ถ้าหัวใจเต้นเร็วกว่ากำหนด แล้วก็ถ้าเบากว่ากำหนดก็แจ้งเตือนได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ก็ยังมีการวัดออกซิเจนในเลือดได้แบบเรียลไทม์ 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็แจ้งเตือนได้ถ้าออกซิเจนต่ำกว่าที่เรากำหนดครับมีในโหมดของการวัดความเครียดนะครับ อันนี้ก็สามารถวัดได้ตลอดทั้งวันเช่นเดียวกันนะครับ และถ้าเครียดเนี่ยก็มีโปรแกรมฝึกสมาธิกำหนดลมหายใจทำให้คุณเครียดน้อยลงได้ด้วยครับ ถึงจะราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ แต่ตัวนี้ก็วัดการนอนได้ด้วย True Sleep 3.0 ครับ ซึ่งเขาก็จะบันทึกว่าเราหลับไปเป็นเวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สามารถวัดการนอนได้ 4 stage ด้วยกันนะครับ 4 ระยะก็มีทั้ง REM นะครับ มี Light Sleep ก็คือหลับตื้นนะครับ มี Deep Sleep ก็คือหลับลึก แล้วก็ Awake ก็คือรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาตอนไหนเขาก็สามารถจับได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งเขาก็จะคำนวณออกมาเป็นคะแนนให้ด้วย จะได้รู้ว่าคุณภาพการนอนของเราเป็นยังไงครับ มีหนึ่งโหมดที่ผมชอบเป็นพิเศษแล้วก็อยากแนะนำนั่นคือ Healthy Living นะครับ ถ้าแปลแบบตรงตัวเลยนะครับ ก็ง่ายๆเลยว่าใช้ชีวิตยังไงให้สุขภาพดีนั่นเองนะครับ ในโหมดนี้ก็เป็นการตั้งเป้าหมายในแต่ละวันของเราครับ ให้ทำตามเป้าหมายให้ได้แล้วสุขภาพก็จะดีขึ้นนั่นเอง ก็มีตั้งแต่ตื่นเวลาเดิมที่เรากำหนดทุกๆวันนะครับ ดื่มน้ำให้ได้วันละกี่ลิตรตามกำหนดนะครับวันนี้คุณยิ้มหรือยังนะครับ วันนี้คุณฝึกกำหนดลมหายใจทำสมาธิหรือยัง ถ้ายังก็สามารถใช้แอปคลายเครียดที่เมื่อกี้ผมโชว์ไปได้เลยนะครับ วันนี้คุณออกกำลังกายหรือยังฮะ มีเดินให้ครบจำนวนก้าวที่เรากำหนดไว้นะครับ แล้วก็ปิดท้ายกันด้วย หลับตามเวลาเดิมทุกๆวันครับซึ่งถ้าคุณทำได้ตามเป้าหมายมากแค่ไหนเนี่ย ไอ้ตรงกลมๆ 3 อันนี้นะครับ ที่เป็นเหมือนใบ clover ก็จะถูกเติมเต็มมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ก็เรียกว่าถ้าคุณสามารถทำได้ตามเป้าหมายเนี่ย สุขภาพของคุณก็จะดีอย่างแน่นอนครับ Huawei Watch GT3 ตัวนี้เนี่ยสามารถรับสายนะครับ หรือว่าปฏิเสธสายที่โทรเข้ามาในสมาร์ทโฟนของเราได้ด้วยนะครับ และสะดวกยิ่งกว่านั้นครับ ก็คือสามารถคุยผ่านสมาร์ทวอชตัวนี้ได้เลยครับ หรือถ้าคุณผู้ชมนะครับ มีการเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธเข้ากับสมาร์ทวอชตัวนี้ก็สามารถคุยผ่านบลูทูธได้เช่นเดียวกันครับ ในส่วนของ notification ต่างๆ ก็สามารถอ่านได้หมดนะครับ อย่าง LINE เองเนี่ยก็สามารถอ่านได้ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าไม่สามารถพิมพ์ข้อความตอบกลับได้นะครับ แต่จะสามารถตอบกลับด้วยชุดคำสั่งสำเร็จรูปครับที่เขาให้มาเรียบร้อยแล้ว ใครที่เป็นสายออกกำลังกายแล้วชอบฟังเพลงไปด้วยนะครับ ต้องบอกว่า Huawei Watch GT 3 SE ตัวนี้เนี่ยสามารถใส่เพลงไฟล์ MP3 ได้ประมาณ 500 เพลงเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆครับ นอกจากนี้ใครเป็นสายฟังพวกเพลงสตรีมมิ่งแอปต่างๆ อย่าง JOOX นะครับ Spotify รวมไปถึง YouTube ก็สามารถควบคุมแอปต่างๆเนี่ยผ่านทาง Smart Watch ได้เช่นเดียวกัน เจ้าตัวนี้มีแบตเตอรี่อยู่ที่ 451 มิลลิแอมป์นะครับ จากการใช้งานเนี่ยทั่วๆไปนะฮะผมสามารถใช้งานได้ถึง 14 วันต่อการชาร์จ 1 ครั้งเลยนะครับ ก็ถือว่ายาวนานก็ตีสักครึ่งเดือนนะฮะ ส่วนใครที่ใช้งาน outdoor เปิด GPS ออกกำลังกายเนี่ย เปิดต่อเนื่องนะได้ 14 ชั่วโมงครับต่อการชาร์จ 1 ครั้งครับ Huawei Watch GT 3 SE รองรับการชาร์จไร้สายนะครับ ซึ่งก็มีที่ชาร์จมาให้ในกล่องเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ หรือจะชาร์จไร้สายในอุปกรณ์อื่นๆก็ได้ รวมไปถึง Reverse Charging จากสมาร์ทโฟนบางรุ่นก็ได้เช่นเดียวกันครับ Huawei Watch GT 3 SE ตัวนี้ต้องบอกว่าความสามารถฟังก์ชันต่างๆ นั้นแน่นเลยนะครับ เหมือน Smart Watch ของหัวเว่ยตัวพรีเมียมเลยก็ว่าได้นะฮะ จะต่างกันแค่วัสดุของเขานั่นเองนะครับ ที่เป็นโพลิเมอร์แต่ว่าทำมาแข็งแรงแล้วก็สวยงามมากๆครับ ตอบโจทย์คนรักสุขภาพแล้วก็การออกกำลังกายแบบสุดๆนะครับ แต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือราคาของเขานั่นเองครับ เพราะว่า Huawei Watch GT 3 SE ตัวนี้เปิดมาด้วยราคาเพียง 6,499 บาทเท่านั้นเองครับ เรียกว่าคุ้มมาก ๆ เลย คุ้มขนาดนี้นะครับ ใครที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็อยากจะรู้เรื่องของโปรโมชั่นก็สามารถคลิกที่ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ในแคปชั่นได้เลยครับ คุณผู้ชมคิดว่า Huawei Watch GT 3 SE ตัวนี้เป็นยังไง คุ้มไหมนะครับ และมีคำถามอะไรก็เม้นมาได้เลยทางด้านล่างนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกับ Q TAYMEE ใหม่ในคลิปหน้าลาไปแล้ว สวัสดีครับ